สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ ATN Channel คลิปนี้ผมก็จะมาตอบคำถามที่พวกคุณถามกันเข้ามาเกี่ยวกับประเด็นต่างๆในหนัง TENET ซึ่งจากที่ผมได้ไปไล่ๆอ่านมาเนี่ยประเด็นหรือเรื่องที่พวกคุณสงสัยกันส่วนใหญ่เนี่ยก็จะสงสัยในจุดเดียวกัน ซึ่งพวกคอมเมนต์ที่ผมหยิบขึ้นมาโชว์นี้เนี่ยก็เป็นแค่ตัวอย่างเฉยๆนะครับความจริงแล้วไม่มีคนอื่นที่ถามคำถามเดียวกันนี้อีกเยอะมากๆเลยนะ และผมก็จะขอสรุปใจความสำคัญที่พวกคุณถามเข้ามาเลยแล้วกันนะครับเพราะว่าบางคนเนี่ยพิมพ์มายาวมากเลยนะครับทั้งคำถามทั้งคำอธิบายต่างๆนานานะ ขอเริ่มที่คำถามเบาๆก่อนแล้วกันนะครับ คำถามแรกพี่ไปดูหนังเรื่องนี้มากี่รอบถึงอธิบายได้ขนาดนี้ คำถามนี้เนี่ยมีมาตั้งแต่คลิปแรกที่ลงอธิบาย TENET เลยนะครับก็ต้องขอตอบว่าผมไปดูมาสามรอบนะครับกว่าจะเข้าใจคือรอบแรกเนี่ยผมก็เข้าไปงงดูจบออกมาก็งงๆเหมือนพวกคุณทุกคนนั่นแหละครับ ถ้าพูดตามตรงแล้วเนี่ยผมดูถูกหนังเรื่องนี้มากเกินไปหน่อย ก่อนที่จะเข้าไปดู TENET ในโรงรอบแรกเนี่ย ผมรู้สึกว่าตัวผมที่ผ่าน Memento ผ่าน Inception ผ่าน Predestination อะไรพวกนี้มาแล้วหนัง TENET เรื่องนี้มันก็คงไม่เท่าไหร่หรอกมั้งสรุปก็คืองงตาแตกเลยครับเข้าใจแค่คอนเซปต์คร่าวๆของเรื่องแต่ว่าอธิบายให้อะไรให้ใครฟังไม่ได้เลย ผมก็เลยหาเวลาไปซ้ำรอบสองนะครับเพราะว่ามันทนไม่ได้จริงๆนะครับการดูหนังออกมาแล้วไม่รู้เรื่องเนี่ย แต่รอบสองคราวนี้ก็ไปดูแบบไม่ประมาทละครับเตรียมตัวเตรียมสมองไปเต็มสูบนะครับจากรอบแรกที่เข้าใจอยู่ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ พอจบรอบสองก็เข้าใจขึ้นมาประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับแล้วก็กลับมาเขียนสคริปต์มาเขียนเรียงไทม์ไลน์นั่งงมฉากที่ไม่เข้าใจอยู่ที่บ้านแต่ว่ามันก็ยังมีจุดที่งงอยู่ดีนะครับก็เลยต้องไปซ้ำรอบสามแต่รอบสามนี้เนี่ยเรียกว่าไปจำหนังมากกว่าไปดูหนังละครับเพราะว่าไม่มีตังค์ไปดูรอบสี่แล้วนะ ฉากไหนที่เข้าใจแล้วก็นั่งดูไปเพลินๆแต่ว่าพอถึงฉากที่งงเนี่ยก็จำมามั่งทุกซีนทุกประโยคที่พูดกันนั่นแหละครับแล้วก็มางมหาคำตอบจนออกมาเป็นคลิปอย่างที่พวกคุณได้ดูกันไปนั่นแหละฮะ ต้องขอยอมรับไว้ตรงนี้เลยนะครับว่าหนัง TENET เรื่องนี้เนี่ยเข้าใจยากที่สุดตั้งแต่ที่ผมเคยดูหนังมาแล้วครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยผมให้ Memento เป็นหนังที่เข้าใจยากที่สุดนะแต่ว่าตอนนี้เนี่ย TENET แซงขึ้นไปแบบชิวๆเลยฮะ คำถามที่สองคำถามนี้เนี่ยก็จะเข้าสู่เนื้อหาในหนังแล้วนะครับ ถ้ามองจากมุมมองในสภาวะ invert รถออดี้วิ่งออกไปเองได้ยังไง ก็น่าจะหมายถึงฉากขับรถไล่ล่าบนถนนนะครับ ที่พวกเราได้ดูกันไปในหนังเนี่ยก็คือหลังจากที่พวกเซเทอร์มันได้กระเป๋าไปแล้วพวกมันก็หนีขึ้นรถเบนซ์กันหมดแล้วปล่อยแคทไว้ในรถออดี้คนเดียวจนพระเอกต้องกระโดดไปช่วยแตะเบรกรถถึงหยุดแล้วหลังจากนั้นทั้งคู่ก็โดนอุ้มไปเข้าห้องฟ้าแดงอะนะครับ ประเด็นที่เป็นคำถามก็คือถ้าเรามองจากสภาวะ invert เนี่ยก็แสดงว่าหลังจากที่พระเอกกับแคทโดนลากกลับมาอยู่ในรถออดี้แล้วรถออดี้มันก็ต้องวิ่งออกไปเองโดยที่ไม่มีคนขับอะดิ คำตอบก็คือใช่ครับรถออดี้มันวิ่งออกไปเองทั้งๆที่ไม่มีคนขับ นึกภาพออกไหมฮะมันเหมือนเหตุการณ์ที่กำลังกอเทปกลับตอนที่พระเอกกระโดดเข้ามาช่วยแคทนะตอนนี้พระเอกก็กำลังกระโดดออกจากรถของแคทอะไรประมาณนี้นะครับ แต่มันไม่ใช่ plot hole หรืออะไรนะครับคุณต้องมองในมุมมองของรถนะ ยกตัวอย่างฉากเดิมๆเลยก็คือฉากหยิบกระสุนนั่นแหละกระสุนมันเคลื่อนที่กลับขึ้นมาบนมือพระเอกก่อนที่มือพระเอกจะไปโดนด้วยซ้ำเพราะในมุมมองของกระสุนกระสุนจะรู้สึกว่าพระเอกเป็นคนทำมันตกลงไปที่พื้น ดังนั้นรถออดี้มันก็เลยเคลื่อนที่ออกมาเองก่อนที่พวกเซเทอร์จะขับเบนซ์ตามไปแล้วก็กระโดดขึ้นไปขับรถออดี้นั่นแหละครับ ในมุมมองของพวกเราที่เป็นคนดูเนี่ยอาจจะรู้สึกว่ารถมันเคลื่อนที่ออกไปเองแต่ว่าในมุมมองของรถออดี้คันนั้นเนี่ยมันถูกพวกเซเทอร์ขับอยู่นะครับ คำถามที่ สาม ตอนที่เซเทอร์จากฝั่ง invert บึ้มรถพระเอกเสร็จแล้วก็หนีไป บนรถตอนนั้นมีแคทกลับมานั่งแล้ว ถ้า invert กลับไปเรื่อยๆ แคทจะไปอยู่ที่ไหน แล้วในสภาวะปกติที่พระเอกปล้นอัลกอริทึมมาเสร็จ รถออดี้ที่มาเจอกับรถ บี เอ็ม ของพระเอกก็มีแคทอยู่ในรถแล้ว แคทนั่งมาจากที่ไหน สรุปก็คืองงที่มาที่ไปของแคทในฉากขับรถไล่ล่านะครับ ผมจะอธิบายตามไทม์ไลน์เส้นเรื่องของเซเทอร์ไปแล้วกันนะครับ เริ่มจากสภาวะปกติสีแดงด้านซ้ายนะ จากที่ผมได้เล่าให้พวกคุณฟังไปเนี่ย พอเซเทอร์มันเตะแคทเรียบร้อยแล้ว มันก็เข้าไป standby รออยู่ในห้องฟ้าแดงจนพระเอกกับแคทถูกจับกลับมาใช่ไหมครับ พอนิวกับไอเวสบุกมาเซเทอร์มันก็หนีเข้าประตูหมุนไป ทีนี้เหตุการณ์ก็จะย้อนกลับจากเดิมทั้งหมด เซเทอร์จะลากแคทออกไป แล้วมันก็ออกไปค้นหาอัลกอริทึมในรถ บี เอ็ม พอไม่เจอมันก็ขับเบนซ์ไปขึ้นรถออดี้เพื่อขู่เอาอัลกอริทึมจากพวกพระเอกในช่วงเวลานั้น แต่พอเห็นว่ามีพระเอกอีกคนอยู่ในรถพลิก มันก็เลยชนสล็อตคว่ำแล้วก็ขับออดี้มาบึ้มรถพระเอก จากนั้นก็ขับกลับไปที่โกดังเพื่อเข้าประตูหมุน แล้วก็รอให้พระเอกที่อยู่ในสภาวะ invert ขับรถพลิกเอาอัลกอริทึมมาส่งให้ที่หน้าโกดัง ทีนี้ผมจะใส่แคทลงไปในแผนผังแล้วนะ จากที่เห็นเนี่ยพูดง่ายก็คือคุณจะเห็นแคทอยู่ในทุกๆซีนเลยนะครับ แต่ห้ามลืมว่าแคทที่คุณเห็นอยู่ในทุกๆฉากนี้เนี่ยคือแคทในสภาวะปกติทั้งหมดนะครับ แล้วจากที่ดูตามเส้นเรื่องของเซเทอร์มาเนี่ย พอมันขับออดี้กลับมาที่โกดังแล้ว มันก็คงจะเอาแคทมาปล่อยไว้ที่ห้องในโกดังตามเดิม ก่อนที่มันจะเข้าประตูหมุนเพื่อกลับมายังสภาวะปกตินั่นแหละครับ ผมเชื่อว่าพวกคุณบางคนเนี่ยอาจจะยังงงอยู่ ถ้างั้นผมจะเล่าเส้นเรื่องของแคทในสภาวะปกติให้ฟังอีกรอบหนึ่งนะครับ พอเซเทอร์มันเตะแคทเสร็จมันก็ไป standby รออยู่ในห้องฟ้าแดงถูกไหมครับ สภาพแคทตอนนั้นก็คือนอนจุกอยู่ที่พื้น แต่อยู่ๆก็จะมีเซเทอร์อีกคนนึงซึ่งอยู่ในสภาวะ invert เดินถอยหลังออกมาจากห้องประตูหมุน แล้วก็จัดการอุ้มแคทขึ้นรถออดี้ไป เมื่อกี้ตอนที่ผมเล่าจากมุมมองของเซเทอร์ที่อยู่ในสภาวะ invert เนี่ย มันเอาแคทกลับมาปล่อยไว้ในห้องใช่ไหมล่ะครับ ดังนั้นถ้ามองจากสภาวะปกติเราก็จะเห็นเป็นเซเทอร์อุ้มแคทกลับขึ้นรถออดี้ไป หลังจากนั้นก็ตามเหตุการณ์ตะกี้ไปเลยครับ เซเทอร์กับแคทนั่งออดี้ไปบึ้มพระเอกในรถพลิก แล้วก็จะเป็นฉากที่เราเห็นกันไปในหนัง ก็น่าจะเคลียร์แล้วนะครับสำหรับคำถามนี้ ต่อไปเป็นคำถามที่สี่ นิวกับพระเอกในฉากที่ขึ้นรถพยาบาลออกมาจากสนามบินมาจากช่วงเวลาเดียวกันหรือเปล่า พอพระเอกเข้าประตูหมุนกลับมาในสภาวะปกติก่อน แล้วนิวกับแคทค่อยตามมาทีหลัง เพราะงั้นก็น่าจะมาจากคนละช่วงเวลากันหรือเปล่า งง <laughs> มาจากช่วงเวลาเดียวกันนะครับ นิวเข้าประตูทีหลังก็เลยมาถึงช้ากว่าแค่นั้น เหมือนกับคุณนัดเพื่อนไปเที่ยวแต่ว่าเพื่อนของคุณดันตื่นสายก็เลยออกจากบ้านช้าครับ เหมือนกันเลย อย่าไปคิดว่าการเข้าประตูหมุนเพื่อเปลี่ยนจากสภาวะหนึ่งไปอีกสภาวะหนึ่งเป็นการเดินทางข้ามมิติอะไรแบบนี้นะครับ อย่างที่ผมบอกไปว่าหนังเรื่องนี้ไม่มีแค่มิติเดียวเส้นเรื่องเดียวแล้วก็ไทม์ไลน์เดียวนะครับ การที่คุณ invert กลับมาในช่วงเวลาเดิมมันก็แค่ทำให้คุณมีหลายตัวตนอยู่ณช่วงเวลานั้นเท่านั้นเอง ผมเขียนไทม์ไลน์ยกตัวอย่างให้แล้วกันนะเผื่อใครยังงงอยู่ เล่าจากเส้นเรื่องของพระเอกแล้วกันนะครับ ผมสมมติให้พระเอกกับนิวเดินทางมาถึงสนามบินตอนสองทุ่มสี่สิบ แล้วพระเอกก็โดนแรงระเบิดจากเครื่องยนต์ดีดเข้าไปใน Freeport ตอนสองทุ่มสามสิบห้า ตอนนี้พวกพระเอกก็อยู่ในสภาวะ invert เวลามันก็เลยย้อนกลับไม่งงนะครับ ทีนี้พระเอกก็ต้องสู้กับตัวเองอยู่สักพักกว่าจะหนีเข้าประตูหมุนได้ก็ตอนสองทุ่มสิบห้า ทีนี้พระเอกก็จะกลับสู่สภาวะปกติแล้วนะครับเวลาจะเดินไปข้างหน้าละ แล้วพระเอกก็วิ่งหนีนิวจนออกมาข้างนอกได้ตอนที่เวลาสองทุ่มยี่สิบกว่าจะขโมยรถพยาบาลมาได้ก็ตอนสองทุ่มยี่สิบห้าแล้วพระเอกก็รอนิวอยู่ตรงนั้น ทีนี้มาดูเส้นเรื่องของนิวกันบ้าง หลังจากที่พระเอกโดนแรงระเบิดกระเด็นเข้าไปใน Freeport นิวก็รออยู่ที่ด้านนอกตลอด จนมีพระเอกในสภาวะปกติที่วิ่งถอยหลังกลับเข้าไปใน Freeport ตะโกนบอกนิวว่า go หรือว่าไปได้เลยนะครับนิวก็เลยเริ่มเข็นแคทเข้าไปด้านในตอนเวลาสองทุ่มสิบห้า คือถ้ามองจากสภาวะปกติพระเอกมันก็วิ่งออกมาจาก Freeport แล้วนะครับแต่พอมองจากมุมมองของนิวในสภาวะ invert ก็เลยกลายเป็นเห็นพระเอกวิ่งถอยหลังกลับเข้าไปใน Freeport ทีนี้กว่านิวจะเข็นแคทเข้าประตูหมุนกลับสู่สภาวะปกติได้ก็ตอนสองทุ่มห้านาที ออกมาที่ด้านนอกได้ตอนสองทุ่มสิบนาที เนื่องจากมันเป็นเวลาที่ผมสมมติขึ้นมามั่วๆนะครับเหตุการณ์มันก็เลยไม่ค่อยตรงกับในหนัง แต่ถ้าเป็นไปตามนี้เนี่ยนิวก็แค่ยืนรอสิบห้านาทีเดี๋ยวพระเอกก็วิ่งออกมาจาก Freeport แล้วก็ขโมยรถพยาบาลมาให้แล้ว แต่ถ้าเอาตามในหนังเนี่ยสมมติว่าพระเอกขโมยรถพยาบาลได้ตอนสองทุ่มยี่สิบห้าจริงๆนิวจะเข้าประตูหมุนแล้วก็ออกมาข้างนอกได้ตอนสองทุ่มสามสิบซึ่งณเวลานั้นพระเอกก็ยังไม่ได้ไปไหนเนี่ยครับเขาก็ยังจอดรอนิวอยู่อย่างนั้น จะรอยันสามทุ่มสี่ทุ่มเลยก็ไม่น่าจะมีปัญหาพอนิวออกมาด้านนอกก็จะเจอกับพระเอกอยู่ดีทีนี้น่าจะหายงงแล้วนะครับ ไปต่อกันที่คำถามที่ห้า งงอ่ะก็เซเทอร์มันตายไปตั้งแต่อยู่เวียดนามแล้วมันจะมาไล่ล่ารถได้ยังไงไหนบอกว่าอนาคตเปลี่ยนไม่ได้ตอนจบแคทมันฆ่าเซเทอร์ไปตั้งแต่อยู่เวียดนามแล้ว คือมันเป็นเซเทอร์คนละช่วงเวลากันนะครับเซเทอร์ที่ตายนั่นคือคนที่รวบรวมอัลกอริทึมได้ครบแล้วก็เลย invert กลับมาในช่วงเวลานี้อีกครั้งเพื่อที่จะฆ่าตัวตาย ส่วนเซเทอร์จริงๆในช่วงเวลานั้นเนี่ยมันเพิ่งจะนั่งฮอออกจากเรือเองครับและยังไงไอ้เซเทอร์คนที่นั่งฮอออกมาจากเรือเนี่ยเดี๋ยวมันก็จะย้อนกลับมาตายในเรือลำนี้อยู่ดีอนาคตก็ไม่ได้เปลี่ยนไม่มีเหตุการณ์อะไรเปลี่ยนครับ ผมไล่ไทม์ไลน์เซเทอร์ทั้งเรื่องให้ฟังคร่าวๆแล้วกันนะ แรกสุดเลยก็คือเรารู้ว่าวันที่สิบสี่บนเรือยอชเนี่ยเซเทอร์มันจะนั่งฮอออกมาจากเรือถูกไหมครับสถานที่ที่มันไปเนี่ยผมคิดว่าอาจจะเป็นเหตุการณ์บุกยึดโอเปร่าเฮาส์ก็ได้แต่เซเทอร์ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเหตุการณ์นี้นะครับ มันแค่ไปเตรียมตบแย่งอัลกอริทึมจากทีมของพระเอกเฉยๆแต่ว่าก็พลาดจนอัลกอริทึมตกไปอยู่ในมือของรัฐบาลยูเครน จากนั้นก็จะได้พบกับพระเอกแล้วก็ได้ไปแล่นเรือใบด้วยกัน แล้วมันก็ใช้ให้พระเอกไปขโมยอัลกอริทึมมาจากพวกยูเครนส่วนตัวมันก็ไป standby รออยู่ในห้องฟ้าแดงจนพระเอกโดนจับกลับมา แล้วก็จะถึงเหตุการณ์ที่เซเทอร์หนีเข้าประตูหมุนเข้าสู่สภาวะ invert แล้วมันก็ไปตามหาอัลกอริทึมจากพระเอกจนในที่สุดก็ได้มา แล้วมันก็ invert ยาวๆกลับมาวันที่สิบสี่บนเรือยอชอีกครั้งแต่ก่อนที่มันจะมาถึงบนเรือยอชเนี่ยไอเซเทอร์ณช่วงเวลานั้นมันก็นั่งฮอออกไปที่โอเปร่าเฮาส์แล้วไงครับ จากนั้นเซเทอร์คนที่เพิ่ง invert กลับมาเมื่อกี้นี้แหละก็โดนแคทยิงตายจบครับ ซึ่งเหตุการณ์อะไรก็ไม่ได้เปลี่ยนนะครับอนาคตก็ไม่ได้เปลี่ยนเซเทอร์ที่นั่งฮอออกไปมันก็จะทำทุกอย่างเหมือนเดิมพูดเหมือนเดิมแล้วก็จะย้อนกลับมาตายบนเรือเหมือนเดิมนั่นแหละครับ คำถามที่หก อันนี้ผมก็คัดคำถามที่ต่อจากเมื่อกี้มาเลยนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นมันวนไปไม่รู้จบใช่หรือเปล่า เรื่องนี้ก็จะเป็นอีกข้อที่หลายๆคนมักจะมองว่าหนังเรื่องนี้มันเป็นลูปนะครับ ตัวละครก็แค่ใช้ชีวิตตามสิ่งที่เคยเกิดขึ้นมาแล้วแค่นั้น แต่สำหรับผมอะผมไม่ได้มองว่าหนังเรื่องนี้มันเป็นหนังลูปนะครับ แต่ด้วยกฎที่ว่าอะไรที่เกิดขึ้นมันก็ต้องเกิดขึ้น เวลาที่คุณย้อนกลับมาในช่วงเวลาเดิมๆในอดีต สิ่งที่เกิดขึ้นมันก็เลยเหมือนเดิม แต่ว่าคุณก็ไม่ได้จำเป็นต้องทำอะไรเดิมๆนี่ครับ ตัวคุณที่เคยอยู่ในช่วงเวลานี้ต่างหากที่กำลังทำอะไรแบบเดิมเหมือนที่คุณเคยทำไปแล้วอยู่ ผมยกตัวอย่างให้ฟังแล้วกันนะ สมมติว่านิวได้ใช้ชีวิตปกติของเขาไป จนวันที่สิบห้าเขาได้รับภารกิจให้ไปกินข้าวมันไก่ ผมขอตั้งคำถามตอนนี้เลยว่าคุณรู้สึกว่าตอนนี้เนี่ยมันเป็นลูปไหมครับ ยังใช่ไหมฮะ งั้นฟังต่อไปก่อนแล้วเดี๋ยวผมจะถามอีกทีนึง พอจบภารกิจข้าวมันไก่เรียบร้อยเนี่ยนิวก็ได้ใช้ชีวิตต่อไปยังวันที่สิบหก แต่ในวันนั้นเขาก็ได้รับมอบหมายภารกิจที่สอง เป็นการไปกินก๋วยเตี๋ยวในวันที่สิบสี่ นิวก็เลยต้องเข้าประตูหมุนเพื่อ invert กลับไปยังวันที่สิบสี่ ซึ่งการเข้าประตูหมุนหนึ่งครั้งเนี่ยก็คือการเพิ่มตัวตนขึ้นมาอีกหนึ่งตัวตนนะครับ พวกคุณเข้าใจหลักการนี้กันใช่ไหมฮะ เพราะมันเป็นการย่ำกลับมาที่ช่วงเวลาเดิมนะหนึ่งตัวตนต่อหนึ่งครั้งในการเข้าประตูนะครับ ไม่ใช่หนึ่งรอบ ถ้างงเนี่ยก็ฟังไปก่อนแล้วกัน พอนิวเข้าประตูหมุนมาตัวเขาที่อยู่ในสภาวะ invert ก็ยังทำอะไรได้ตามใจชอบ แค่สภาพแวดล้อมรอบๆตัวเขากำลังถอยหลังกลับแค่นั้นเอง ถ้าตอน invert กลับมาถึงวันที่สิบห้านิวดันเดินไปแถวๆร้านข้าวมันไก่ เขาก็จะเห็นตัวเองกำลังคายข้าวมาจากท้องนั่นแหละครับ แต่ถ้ามองจากมุมของนิวในสภาวะปกติที่กำลังกินข้าวมันไก่อยู่ เขาก็กินเข้าไปปกติไม่ได้คายข้าวจริงๆซะหน่อย อาจจะเห็นตัวเองอีกคนมาแอบยืนดูอยู่ แต่ณตอนที่กินอยู่เนี่ยนิวมันก็ไม่ได้ดูซะหน่อยว่ามันจะมายืนดูตัวเองกินข้าวทำไม ไอ้ที่พวกคุณชอบเล่นมุกว่ากูจะไม่ขี้ในสภาวะ invert เด็ดขาดอะไรนั่นก็หลักการเดียวกันละครับ คนที่ขี้มันก็ขี้ปกตินั่นแหละ แค่ถ้ามองจากอีกสภาวะหนึ่งก็จะเห็นเป็นขี้ย้อนกลับเข้าไปในตูด ซึ่งไอ้ตัวคนขี้มันก็ไม่ได้รู้สึกแบบนั้นด้วยซะหน่อย ต่อนะครับ พอย้อนไปถึงวันที่สิบสี่แล้วนิวก็เข้าประตูหมุนอีกครั้งเพื่อกลับสู่สภาวะปกติแล้วมากินก๋วยเตี๋ยว ดังนั้นในวันนี้นิวก็จะมีถึงสามคนแล้วนะครับ ก็คือนิวในสภาวะปกติที่ใช้ชีวิตชิวๆ กับนิวที่ย้อนกลับมากินก๋วยเตี๋ยว แล้วก็นิวในสภาวะ invert ที่กำลังย้อนกลับไปตามเหตุการณ์ที่เขาเคยทำ ทีนี้นิวที่กินก๋วยเตี๋ยวเรียบร้อยแล้วก็ใช้ชีวิตปกติไปโดยที่ไม่สุงสิงกับตัวเองอีกคนไปจนถึงวันที่สิบเจ็ด พอมาถึงวันนี้เนี่ยก็จะเหลือนิวคนเดียวแล้วถูกต้องไหมครับ เพราะว่าอีกคนก็จะได้รับภารกิจในวันที่สิบหกแล้วก็จะย้อนกลับไปกินก๋วยเตี๋ยว ทีนี้ในวันที่สิบเจ็ดนิวก็ได้รับภารกิจที่สามให้ไปกินผัดกะเพราในวันที่สิบสาม นิวก็เข้าประตูหมุนอีกรอบแล้วก็ invert กลับไปในวันที่สิบสาม เข้าประตูหมุนอีกรอบเพื่อกลับสู่สภาวะปกติแล้วก็กินผัดกะเพราในวันนั้น จากนั้นก็ใช้ชีวิตตามปกติต่อไปเรื่อยๆจนกว่าจะได้รับภารกิจต่อไป ทีนี้ผมขอถามคุณอีกรอบว่าคุณคิดว่าแผนผังนี้มันเป็นลูปหรือยังครับ ถ้ามองเป็นลูปเนี่ยเพราะว่าคุณแทนตัวเองเป็นนิวคนที่ทำภารกิจกินผัดกะเพราเรียบร้อยแล้ว แล้วก็มองกลับไปยังตัวเองอีกสองคนก่อนหน้านี้ คุณเลยรู้ว่าไอ้สองคนนี้มันจะทำอะไรต่อ แต่ถามว่าไอ้สองคนนั้นมันรู้ด้วยไหม มันก็ไม่รู้หรอกครับ เหมือนกับที่ผมถามพวกคุณตอนรอบแรกนั่นแหละว่าผังนี้เป็นลูปไหม แล้วไอ้นิวคนล่าสุดมันก็ไม่ได้รู้เหมือนกันว่าตัวมันจะต้องทำอะไรหรือว่าเจออะไรต่อไป ยิ่งถ้าไอ้นิวมันเกษียณตัวเองล่ะครับ มันไม่เข้าประตูหมุนแล้ว ไม่ย้อนกลับมาในช่วงเวลาเดิมๆอีก ใช้ชีวิตปกติไปจนตาย นิวมันก็จะใช้ชีวิตเป็นเส้นตรง แก่แล้วก็ตายไปแค่นั้น คำตอบของคำถามที่ว่าหนังเรื่องนี้เป็น loop ไหม มันขึ้นอยู่กับว่าคุณแทนตัวเองเป็นใครและกำลังมองไปที่ไหนครับ จะมองให้เป็น loop ก็ได้อย่างที่ผมบอกไป แต่ถ้าคุณตามไทม์ไลน์หลักเส้นเรื่องหลักของตัวละคร มันก็ไม่ใช่ loop หรอกครับ การที่ย้อนกลับไปในช่วงเวลาเดิมมันก็แค่ทำให้คุณได้พบเจอกับเหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้นไปแล้วแค่นั้นเอง คำถามที่เจ็ด คำถามนี้ผมมัดรวมมาเลยนะ เพราะว่ามันเป็นเรื่องเดียวกันนะครับ คนแรกถามว่าอัลกอริทึมมันทำงานยังไง ถ้าถูกเปิดใช้งานได้มันจะรุนแรงแค่ไหน ส่วนอีกคนก็ถามว่า ถ้าคนในอนาคตเข้าใจว่าการฆ่าล้างบางคนในอดีต มันจะไม่ส่งผลต่อคนในอนาคต ถ้าอย่างนั้นมันจะเป็นไปได้ยังไงที่ธรรมชาติที่ถูกทำลายไปแล้วโดยคนในอดีตจะกลับมาดีขึ้น ประมาณนี้นะครับ แล้วก็พวกคนที่แคลงใจว่าการตายของเซเทอร์มันจะต้องเป็นการสั่งเปิดอัลกอริทึมสิ ผมจะตอบให้ทีเดียวเลยแล้วกันนะครับ เราต้องแยกประเด็นก่อนนะ หนัง TENET เรื่องนี้เนี่ยโดยสรุปแล้วมันก็คือการป้องกันการเกิดสงครามโลกครั้งที่สามใช่ไหมครับ จากคำพูดของนักวิทยาศาสตร์หญิงที่พูดไว้ตอนต้นเรื่องอะนะ แล้วมันก็เป็นอะไรที่ร้ายแรงยิ่งกว่าสงครามนิวเคลียร์ซะอีก ทีนี้ตอนช่วงกลางๆเรื่องเนี่ยเราก็จะได้รู้จากฉากที่ป้าพริยาคุยกับพระเอกว่าภัยร้ายนั้นจริงๆแล้วก็คือการที่พวกเขากำลังถูกโจมตีจากพวกคนในอนาคตนั่นเอง เพราะพวกคนในอนาคตคิดจะฆ่าต้นตอที่ทำให้สิ่งแวดล้อมในยุคของพวกเขาต้องพังทลายลง ซึ่งนั่นก็คือมนุษย์ในอดีตนะครับ แต่ที่ตอนนี้พวกนั้นยังทำไม่สำเร็จก็เพราะว่าการโจมตีต่างๆจากอนาคตจะต้องทำในสภาวะ invert ถูกไหมครับ แล้วอย่างที่นิวได้อธิบายไปในช่วงการเดินทางกลับไปที่สนามบิน ว่า damage การโจมตีการระเบิดต่างๆในสภาวะ invert มันจะเบาลงมาก เพราะสิ่งแวดล้อมทุกอย่างมันไหลไปในทิศทางเดียวกันกับคนในอดีต การโจมตีที่คนในอนาคตทำจึงเป็นการต้านกระแสการไหลนั้นเหมือนกับการยืนฉี่ท่ามกลางลมแรง damage การโจมตีจึงไม่รุนแรงอะไรมากนัก แต่อัลกอริทึมเป็นเครื่องมือที่ใช้เพื่อกลับด้านเอนโทรปีทุกอย่างนอกจากมนุษย์และก็วัตถุที่มนุษย์สร้างขึ้น ซึ่งก็คือธรรมชาติและก็สิ่งแวดล้อมทุกอย่างนั่นแหละครับ ถ้าเปิดใช้งานได้ทีนี้ก็จะไม่มีอะไรมาขัดขวาง damage การโจมตีจากอนาคตอีกต่อไป แต่ที่ผมคิดเนี่ยซึ่งเป็นแค่การคาดเดานะครับ เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่ได้เกิดขึ้น เพราะงั้นคุณต้องหักกฎ what happened happened ทิ้งไปก่อนนะ ผมคิดว่าแค่คนในอนาคตเปิดเครื่องได้ทุกอย่างก็จบแล้วครับ การกลับด้านธรรมชาตินั่นก็คงจะหมายความรวมถึงอากาศด้วย ผู้คนที่อยู่ในอนาคตก็อาจจะต้องใช้ชีวิตแบบสวมเครื่องช่วยหายใจตลอดเวลา เพราะว่าอากาศมันกลับด้านนะครับ แต่ธรรมชาติในยุคพวกเขาที่ถูกทำลายไปก็จะค่อยๆย้อนกลับขึ้นมาแล้วก็ฟื้นฟูกลับมาเป็นสภาพดังเดิม ส่วนพวกผู้คนที่อยู่ในอดีต ถ้าเกิดมันมีความจริงที่ว่าณช่วงเวลาของพวกเขาอากาศไหลกลับด้าน พวกคนในอดีตที่ไม่ได้รู้เรื่องรู้ราวหรือเตรียมตัวอะไรกันมาก่อน ก็จะต้องตายกันหมดเพราะว่าหายใจไม่ได้ แทบไม่ต้องนับการโจมตีจากอนาคตเลยครับ แต่ถ้ามันเป็นแบบนั้นมันก็จะไปย้อนแย้งกับทฤษฎี Grandfather Paradox อีกนั่นแหละครับ ว่าแล้วพวกคนในอนาคตจะเกิดมาได้ยังไงถ้าบรรพบุรุษตายหมด แต่เพราะพวกคนในอนาคตมันคิดว่าทำได้มันถึงได้พยายามทำ แล้วถ้าเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นจริงเนี่ย หนังเรื่องนี้ก็จะกลายเป็นหนังเกี่ยวกับเวลาที่เหมือนเรื่องอื่นๆทั่วๆไปที่จะมีไทม์ไลน์อื่นแยกออกมาแค่นั้น ซึ่งความสุดยอดของหนังก็จะหายไปเรื่องหนึ่งเลยล่ะครับ เพราะว่าหนังเรื่อง TENET นี้เนี่ยเป็นหนังเรื่องแรกแล้วก็เรื่องเดียวที่ผมเคยดู ที่มีการเดินทางกลับไปในอดีต แต่ว่าไทม์ไลน์ของหนังก็ยังคงมีแค่ไทม์ไลน์เดียว เล่ามาถึงตรงนี้เนี่ยคนที่คิดว่าอัลกอริทึมต้องเปิดใช้งานในอดีตนี่ก็คงจะมองภาพออกแล้วมั้งครับ ถ้าเปิดใช้งานอัลกอริทึมในอดีตจริงๆธรรมชาติของคนในอนาคตมันจะฟื้นฟูได้ยังไง หรือว่าพอมนุษย์ในอดีตตายหมดแล้วเพราะว่าหายใจไม่ได้ธรรมชาติในอนาคตก็เลยสดใสขึ้นมาเหมือนธานอสใช้ Reality Gem แบบนี้แหละครับ
ตอนนั้นมันงดงาม
คือจริงๆมันก็คิดได้แหละเพราะว่ายังไงมันก็คือเรื่องสมมติที่ไม่ได้เกิดขึ้นจริงนะครับเอาที่พวกคุณเห็นว่าดีก็แล้วกัน ไปต่อกันที่คำถามที่แปด ถึงเซเทอร์ตายอัลกอริทึมโดนฝังไว้ในหลุมแล้วอีเมลแจ้งพิกัดถูกส่งไปแล้วก็ค่อยขุดขึ้นมาทีหลังก็ได้นี่เวลามีเยอะแยะ ผมก็เคยคิดแบบนี้เหมือนกันนะครับไอ้คำถามนี้เนี่ยว่าขอแค่ให้ความจริงที่ว่าอัลกอริทึมถูกฝังอยู่ในหลุมหายไปพวกคนในอนาคตก็จะไม่เจออัลกอริทึมแล้ว แต่เราก็ต้องไม่ลืมว่าไอ้จุดฝังอัลกอริทึมมันเป็นใจกลางสนามรบนะครับ แล้วการที่มันมีประตูหมุนของพวกตัวร้ายอยู่ที่นั่นเนี่ยก็แสดงว่ามันมีฐานปฏิบัติการอยู่ในเมืองนั้นมันคงไม่ปล่อยให้ขนเครื่องไม้เครื่องมือเข้าไปขุดออกมาได้ง่ายๆหรอกมั้งครับ แต่ถ้าสมมติว่าพวกพระเอกเกิดทำภารกิจพลาดขึ้นมาจริงๆมันก็อาจจะต้องเป็นแบบนั้นแหละครับแต่ก็คือต้องเคลียร์ศัตรูให้หมดก่อนนะนะซึ่งเราก็ไม่รู้ด้วยว่าจะแพ้หรือชนะเพราะว่ามันเป็นเหตุการณ์ที่ไม่ได้เกิดขึ้นนั่นเอง คำถามที่เก้าคำถามนี้ก็จะเป็นสารพัดปัญหาเกี่ยวกับนิวในฉากสุดท้ายนะครับคนแรกถามว่าตอนไขประตูในมุมของนิวที่อยู่ในสภาวะ invert จะเห็นว่าประตูมันเปิดอยู่แล้วแล้วนิวไปล็อกหรือเปล่าครับ เอ่ออันนี้เนี่ยผมคิดว่าเขาน่าจะถามประมาณว่าการที่นิวไปเปิดประตูเนี่ยคือการปิดประตูหรือเปล่าประมาณนี้แหละมั้งครับ หรือเขาจะถามว่าในมุมมองของนิวเนี่ยจะเห็นว่าประตูมันเปิดอยู่แล้วนิวก็เลยไปปิดหรือเปล่าถ้าเป็นอย่างหลังเนี่ยผมจะตอบให้ว่าประตูมันปิดอยู่นะครับเพราะงั้นนิวถึงต้องย้อนเวลากลับไปเปิดนะฮะ ส่วนอีกคนนึงถามว่าจำฉากที่พระเอกเลือดไหลก่อนแทงได้ไหม แล้วถ้าเป็นกรณีของนิวตอนย้อนกลับมารับกระสุนนิวมันไม่ตายก่อนวิ่งมารับกระสุนหรอหรือว่ามันก็ตายก่อนนั่นแหละแต่ว่าวิ่งต่อได้ คำถามนี้เนี่ยเป็นคำถามที่โดนใจผมมากนะครับเรื่องของแผลที่หัวนิวเนี่ย เอาเรื่องแผลก่อนเลยแล้วกันเรื่องนี้เนี่ยรู้สึกว่าพวกคุณจะคิดว่าเป็น plot hole กันซะเยอะดูจากจำนวนไลค์ในแต่ละคอมเมนต์ที่ถามเรื่องแผลที่หัวนิวกันเข้ามานะครับส่วนใหญ่ก็จะเทียบแผลที่หัวของนิวกับแผลที่โดนแทงของพระเอกใช่ไหม งั้นเรามาดูแผลของพระเอกกันก่อน ในฉากสนามบินถ้าดูจากสภาวะปกติไล่ไปเนี่ยพระเอกแทงตัวเองอีกคนในสภาวะ invert จนเป็นแผลซึ่งตอนโดนแทงใหม่ๆเนี่ยแผลมันก็จะสดมากเลือดออกเยอะโคตรๆแต่พอเวลาผ่านไปแผลมันก็จะค่อยๆดีขึ้นตามลำดับถูกไหมครับ ทีนี้พระเอกในสภาวะปกติก็จะดำเนินเรื่องต่อไปจนเข้าประตูหมุนแล้วก็เดินทางกลับมาที่สนามบินอีกครั้งเขาก็เลยเริ่มเจ็บแผลขึ้นมาเรื่อยๆพอถึงสนามบินเลือดก็หยดนองพื้นจนเข้าไปสู้กับตัวเองอีกรอบโดนแทงแล้วแผลก็หายจากนั้นก็ดำเนินเรื่องต่อไปอันนี้คือเหตุการณ์ฝั่งพระเอกที่พวกคุณยกตัวอย่างมาอ้างอิงใช่ไหมครับ ทีนี้มาดูของนิวกันบ้าง เริ่มจากฉากสุดท้ายเลยก็แล้วกัน พอนิวลากพระเอกขึ้นมาจากหลุมได้แล้วเนี่ย ตัวเขาเองก็กลับไปเข้าประตูหมุนอีกรอบเพื่อเข้าร่วมกับทีมฟ้าอีกครั้ง แต่คราวนี้เขามุ่งตรงไปที่อุโมงค์เลย จากนั้นก็ปลดล็อกประตู แล้วก็เอาตัวเข้าบังกระสุนให้พระเอกแล้วก็ตาย แต่มันไม่ได้หมายความว่าพอนิวกลับมาในสภาวะ invert รอบนี้เนี่ย มันจะทำให้เขามีแผลที่หัวอยู่แล้ว แล้วก็วิ่งไปปลดล็อกประตูทั้งๆที่หัวเป็นรู ไม่ใช่นะครับ จากมุมมองสภาวะปกติที่เราได้ดูกันไปในหนังเนี่ย ก็คือวอลคอฟยิงนิวจนนิวฟื้นขึ้นมา แล้วก็วิ่งถอยหลังกลับไปตามอุโมงค์ หรือพูดอีกอย่างก็คือวอลคอฟยิงจนแผลที่หัวของนิวหายนะครับ ไอ้ที่งงๆกันเนี่ย เพราะว่าคุณดันไปคิดว่าเหตุการณ์ของนิวเหมือนกับพระเอกเมื่อกี้นี้ แล้วก็บ่นหนังกันไปต่างๆนานาว่า plot hole มั่งอะไรมั่งแถมั่ง ทั้งๆที่เหตุการณ์เนี่ยแม่งคนละอย่างกันเลยนะครับ เหตุการณ์ของพระเอกเมื่อกี้นี้เนี่ยก็คือพระเอกในสภาวะปกติ แทงพระเอกอีกคนที่อยู่ในสภาวะ invert จนเป็นแผลนะครับ แล้วพระเอกในสภาวะ invert ก็ถอยหลังกลับไป ส่วนเหตุการณ์ของนิวอ่ะคือนิวโดนวอลคอฟที่อยู่ในสภาวะปกติยิงจนแผลหายนะครับ แล้วนิวที่อยู่ในสภาวะ invert ก็ถอยหลังกลับไป เคลียร์นะฮะ มันไม่ใช่ plot hole นะครับ พวกคุณสับสนกันไปเองนะ ทีนี้ก็ไปต่อกันที่เรื่องของการเปิดประตู ผมว่าผมอธิบายใน อี พี ที่สี่ ไปแล้วนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวอธิบายขยายความให้ฟังอีกทีนึงแล้วกัน สมมติว่าเส้นสีดำทั้งเส้นตรงกลางนี้เนี่ยคือเส้นเรื่องของประตูเจ้าปัญหาบานนั้นนะครับ ถ้าไม่มีใครไปทำอะไรเนี่ยมันก็จะปิดอยู่แบบนี้ตลอดไป แต่บังเอิญว่านิวในสภาวะ invert เข้าอุโมงค์มาปลดล็อกประตู ดังนั้นประตูในช่วงเวลาก่อนหน้านั้นทั้งหมดก็จะเปิดอยู่อย่างนั้นถูกต้องไหมครับ แต่ถ้าเรามองจากสภาวะปกติเนี่ยพอมาถึงเหตุการณ์ที่นิวกำลังปลดล็อกประตู เราก็จะเห็นเป็นประตูกำลังจะปิดแล้วก็ล็อกเหมือนเดิมนั่นแหละครับ ก็อย่างที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้นะครับว่าถ้าไม่มีใครมาทำอะไรกับประตูเลยเนี่ยประตูมันก็จะล็อกอยู่แบบนั้นไม่มีทางเปิด การที่นิวมาเปิดประตูเนี่ยถึงแม้ว่าพอเรามองจากสภาวะปกติไปณขณะนั้น จะเป็นการเห็นประตูกลับไปล็อกอยู่เหมือนเดิมก็ตาม แต่นิวมาปลดล็อกเพื่อให้ช่วงเวลาที่ถอยกลับไปหลังจากที่เขาปลดล็อกประตูแล้ว ประตูมันจะได้เปิดอยู่ตลอดเวลาครับ แต่ที่เราเห็นไปในหนังก็คือประตูมันไม่ได้เปิดอยู่เพราะว่านิวดันตาย ไม่ได้มีใครมาอยู่คุ้มกันประตูนะครับเพราะไอ้วอลคอฟมันลงมาที่หลุมมันอาจจะเห็นประตูเปิดอยู่ก็เลยจัดการล็อกซะ ซึ่งไอตอนที่วอลคอฟมันล็อกเนี่ยมันก็คงจะเห็นศพนิวนอนอยู่ที่พื้นด้วยนั่นแหละ แต่ก็คงไม่มีใครสนใจคนที่ตายไปแล้วถูกต้องไหมล่ะครับ ดังนั้นไทม์ไลน์ของประตูก็เลยกลายเป็นเปิดอยู่ตลอดจนกระทั่งไอ้วอลคอฟลงหลุมมาปิด แล้วก็ปิดอยู่อย่างนั้นจนกระทั่งถึงฉากที่นิวฟื้นขึ้นมาแล้วไปเปิดประตูคาไว้ จากนั้นนิวก็ถอยหลังกลับไปตามอุโมงค์ที่มา ซึ่งประตูก็จะปิดอีกครั้ง พวกพระเอกกับไอเวสที่เข้าอุโมงค์มาก็คงจะเข้ามาหลังจากที่วอลคอฟล็อกประตูไปแล้ว จึงเจอกับประตูปิดอยู่พร้อมกับศพของนิว พอนิวฟื้นขึ้นมาถึงเข้าไปด้านในได้เพราะว่าประตูมันเปิดแล้วนะครับ และตอนที่พระเอกสู้กับตัวร้ายอยู่เราก็จะเห็นนิวย้อนกลับไปอุโมงค์ตามเดิม แล้วประตูมันก็จะกลับไปล็อกเหมือนเดิมแบบที่ผมเล่าไปนั่นแหละครับ คำถามที่สิบ ฉากการบุกโอเปร่าเฮาส์นิวมาช่วยพระเอกในสภาวะไหน พอยิงเสร็จแล้วนิวก็หันหลังวิ่งกลับไปปกติไม่ได้วิ่งแบบถอยหลัง หรือมีแค่กระสุนที่ย้อนกลับแต่นิวเป็นสภาวะปกติ ก็คงจะเป็นอย่างหลังนะครับ คือนิวอยู่ในสภาวะปกติ แต่ว่ามีแค่กระสุนที่ย้อนกลับ เอาจริงๆนี่เป็นคำถามเดียวที่ผมเองก็หาคำตอบที่มันแน่ชัดไม่ได้เหมือนกัน ถ้าไม่ใช่ว่าไอ้นิวมันเล่นพิเรนวิ่งถอยหลังขึ้นบันไดในสภาวะ invert ภาพที่เราเห็นในฉากนั้นก็เลยกลายเป็นนิวมันวิ่งลงบันไดไปตามปกติแล้วแล้วก็ผมก็พอจะให้เหตุผลได้อยู่อีกข้อหนึ่งอย่างที่บอกไปเมื่อกี้แหละครับ ก็คือจากที่เราได้ดูหนังกันไปเนี่ย การยิงกระสุนย้อนกลับไม่ได้จำเป็นต้องยิงในสภาวะ invert อย่างเดียวก็ได้ถูกต้องไหมครับ ตอนที่พระเอกไปซ้อมยิงปืนกับบาบาร่านักวิทยาศาสตร์หญิงคนนั้นน่ะ พระเอกก็อยู่ในสภาวะปกติก็ยังสามารถยิงกระสุนย้อนกลับได้เลย เพราะงั้นเหตุการณ์มันอาจจะเป็นว่าหลังจากที่จบเรื่องไปแล้ว พระเอกมันก็รู้ตัวแล้วว่ามันนั่นแหละที่เป็นตัวเอกขององค์กร TENET แถมมันยังเป็นคนเกณฑ์นิวเข้ามาในหน่วย เป็นคนสั่งปฏิบัติภารกิจต่างๆอีกมากมาย ถ้าเกิดพระเอกมันจำได้ว่านิวเคยไปช่วยมันไว้ที่โอเปร่าเฮาส์ แล้วนั่นก็เป็นอีกภารกิจหนึ่งอาจจะเป็นภารกิจแรกๆที่พระเอกสั่งให้นิวไปทำ คือภารกิจการช่วยชีวิตตัวของพระเอกเองนั่นแหละ พระเอกมันก็ต้องรู้อยู่แล้วใช่ไหมครับว่ามันเคยจะโดนยิงตรงจุดไหนในเหตุการณ์นั้น ทีนี้ก็แค่แอบไปเตรียมการให้จุดนั้นเนี่ยมีกระสุนย้อนกลับไปฝังอยู่ วิธีการนี้ก็สุดแล้วแต่ จากนั้นก็ส่งนิวไปในเหตุการณ์นั้นในสภาวะปกติ แล้วก็เล็งปืนในจุดที่นัดกันไว้เหมือนตอนที่พระเอกฝึกยิงปืน ทีนี้กระสุนมันก็จะย้อนกลับเข้าไปที่ปืนของนิว ถ้าเหตุการณ์เป็นประมาณนี้มันก็พอจะอธิบายได้อยู่ว่าทำไมนิวถึงวิ่งลงบันไดไปได้แบบปกตินะครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับคำถามต่างๆที่คุณถามกันเข้ามานะครับ หวังว่าจะช่วยคลายข้อสงสัยได้นะฮะ ที่เหลือนี้ก็คงจะเป็นพวกที่มาเมนว่าแบบหนังแม่งยังไม่ทันได้ออกจากโรงเลยมึงมาสปอยซะแล้วทุเรศวะอะไรพวกนี้นะครับ ซึ่งผมก็รับฟังพวกคุณนะ และผมก็เห็นด้วยนะครับ ทีนี้ก็ถึงตาพวกคุณรับฟังผมบ้างแล้วนะ การสปอยหนังทั้งๆที่หนังเรื่องนั้นยังฉายอยู่ในโรงเนี่ยมันเป็นอะไรที่แย่พอสมควรเลยนะครับ ซึ่งปกติแล้วช่องผมเนี่ยก็จะไม่ทำนะ อย่างน้อยที่สุดเนี่ยหนังเรื่องนั้นจะต้องออกแผ่นแล้วหรือไม่ก็เข้าสตรีมมิ่งสักที่หนึ่งก่อน ผมถึงจะหยิบมันมาสปอยนะครับ แต่ว่ากับเรื่อง TENET เนี่ยผมถือเป็นข้อยกเว้นจริงๆ เพราะว่าหนังมันเข้าใจยากแบบยากโคตรๆ คุณคิดว่าจากคนที่ไปดูหนังเรื่องนี้มาทั้งหมดเนี่ยจะมีคนที่เข้าใจจริงๆแบบผมกี่เปอร์เซ็นต์กันครับ ผมให้เต็มที่เลยคือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าคุณอยากรู้ว่าคนคนนั้นดู TENET รู้เรื่องไหมเนี่ย ให้คุณไปถามเขาว่าเซเทอร์ได้อัลกอริทึมไปตอนไหน ผมลองมาแล้วครับ ส่วนใหญ่จะตอบว่าไม่รู้ ที่เหลือเนี่ยก็จะตอบว่าได้มาตอนที่ไปบึ้มรถพระเอก น้อยคนมากๆที่จะรู้ว่าเซเทอร์มารอสอยอัลกอริทึมอยู่ที่หน้าโกดัง ลองไปไล่ๆอ่านคอมเมนต์ใต้คลิปผมดูก็ได้ครับ ทุกวันนี้ยังมีคนไม่เข้าใจเลยว่าพระเอกโดนเลาะฟันไปตอนไหน และฟันพระเอกกลับมาเป็นปกติได้ยังไง มันไม่ใช่ว่าทุกคนจะมีเงินมีเวลาพอที่จะเข้าไปดูหนังได้เรื่อยๆจนกว่าตัวเองจะเข้าใจนะครับ อย่างผมเองเนี่ยก็มี limit ตัวเองไว้ที่เรื่องละสามรอบ ถ้าไม่งั้นเนี่ยมันก็จะเป็นการเปลืองตังค์เกินไป และคุณจะให้คนเหล่านั้นที่ดูหนังแล้วไม่เข้าใจทำยังไงล่ะครับ เก็บความงงเอาไว้แล้วรอซื้อแผ่นมาดูอีกหลายๆรอบล่ะฮะ คุณ ถ้ามันเป็นหนังที่คุณดูแล้วไม่เข้าใจ คุณอยากจะซื้อแผ่นมาเก็บล่ะครับ ทุกวันนี้ก็ยังมีคอมเมนต์ประมาณว่าหนังแม่งห่วยว่ะอย่าไปดูเลยอยู่เลยนะฮะ เพราะงั้นผมเลยตัดสินใจทำคอนเทนต์นี้ขึ้นมา เพราะว่าผมอยากให้พวกคุณเข้าใจจริงๆว่าหนังแม่งดีจริงนะครับ ไอ้ plot hole หลายๆจุดที่พวกคุณสงสัยกันมันก็ไม่ได้มีนะ หนังมันสมบูรณ์ดีในตัวของมันเอง ออกจะล้ำเกินไปหน่อยด้วยซ้ำพวกคุณก็เลยงงกัน แต่ก็ไม่ใช่ว่าหนังไม่มีข้อติอะไรนะครับ ผมบอกไปในคลิปรีวิวไปแล้วนะว่าผมให้คะแนนหนังเรื่องนี้แค่ เก้า คะแนนนะครับ ในแง่ของความอิน การมีอารมณ์ร่วมไปกับตัวละครต่างๆเนี่ย เรื่องนี้ยังถือว่าสอบตกอยู่นะ เพราะงั้นคนที่ด่าผมก็เข้าใจผมนิดนึงแล้วกันนะครับ ซีรีส์ TENET นี้เนี่ยผมก็อธิบายแบบอธิบายให้คนที่ไปดูมาแล้วฟังนะ คนที่ไม่เคยดูหนังเลยเนี่ยฟังไปร้อยรอบเขาก็ไม่รู้เรื่องหรอกครับ ส่วนใครที่ยังมีคำถามอะไรสงสัยในหนังเรื่องนี้อีกเนี่ยก็คอมเมนต์ถามมาได้เรื่อยๆเลยนะครับ ไว้ผมจะมาตอบให้นะ แล้วก็ฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วกันนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับผม